คนในบ้านเคสเจ้าของแพปลาติดโควิดเพิ่ม 3 ราย ทำบิ๊กคลีนนิ่งและสั่งปิดตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร 1 วัน
เรื่องที่พาดหัวเอาไว้
ค่ะ
เจ้าของแพกุ้งที่ขายกุ้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับปรากฏว่าติดโควิด
อืม
ทราบกันตั้งแต่เย็นวานนี้ท่านผู้ว่าราชการแถลงข่าวไปครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะมาเปิดเผยไทม์ไลน์เพราะว่าเผื่อท่านผู้ชมนะครับไปซื้อของไปซื้อปลาซื้อกุ้งตรงนั้นจะได้ดูตนเองนะครับว่าเป็นไปตามระยะเวลาที่จะรายงานตรงนี้หรือไม่อย่างไรครับ
อ่ะ
หลังจากที่สบคได้มีการแถลงไปเรียบร้อยครับนี่นะสุภาพสตรีอายุ 67 ปีเจ้าของแพปลาหรือแพกุ้งนั่นแหละครับ ที่อยู่ในตลาดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับบอกว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยนะมีไทม์ไลน์ดังนี้ครับช่วงระหว่างวันที่1ถึง12ธันวานี่นะท่านก็อยู่ที่ตลาดนะครับตั้งแต่6โมงเช้าถึงโน่น11โมงทุกวันครับพอวันที่13ไปปั๊บนี่นะเริ่มป่วยแล้วครับปวดเมื่อยจมูกไม่ได้กลิ่นอะไรเลยกลิ่นคาวหวานนะครับในตลาดก็ไม่ได้คุณนี่นะพอหลังจากนั้น16ธันวาก็ไปพบหมอช่วงเย็นๆครับนี่นะตรวจแล้วก็รอที่บ้านปรากฏว่าในช่วงดึกพบเลยครับติดเชื้อเขาก็แยกตัวทันทีเลยปรากฏว่ามีผู้เสี่ยงสูงนะครับที่จะต้องดูแลกันก็คือว่า5คน
ตลาดกุ้ง อืม อือหือ
พบเชื้อแล้ว3รายครับ
โอ้
คือเป็นพี่สาวด้วย
คนในบ้าน
แล้วก็แม่แล้วก็น้องสะใภ้ครับ
เออ อ่า
ทุกรายถูกกักตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วตอนนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ต่อมา17ธันวาคมท่านก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วก็ส่งตรวจยืนยันพบว่าติดเชื้ออย่างไรก็ตามครับผู้สัมผัสรวมทั้งหมดมี165รายที่เป็นผู้กลุ่มเสี่ยงสูงก็คือ26รายแล้วก็เสี่ยงต่ำ139รายซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นภาพแล้วครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ผู้ดูแลตลาดกุ้งสมุทรสาครคุณดำรงมั่นศิลป์ครับได้ใช้มาตรการนั่นก็คือว่าออกฉีดพ่นทำความสะอาดท่านผู้ว่าราชการก็สวมชุด EP ด้วยนะครับนี่ไปดูแลครับการทำความสะอาดคราวนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อความมั่นอกมั่นใจนี่นะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับที่บอกว่าไปติดต่อไปซื้อข้าวซื้อของตรงนี้ ให้ทราบนะครับว่าพี่คนที่ติดเชื้อทั้งหมดนี่พี่คนที่ติดเชื้อนี่นะเป็นแม่ค้าปลีกจะรับซื้อกุ้งครับประมาณสัก200กิโลต่อวันจากคนข้างนอกแล้วเอามาขายที่นี่ส่วนแรงงานทั้งหมดนะครับ
เออนั่นแหละ
2,000 กว่าคนตอนนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
วันนี้สั่งปิดนะครับก็คือว่าทุกคนก็อยู่บ้าน แต่ถามว่าพี่คนนี้ติดมาจากไหนครับ
นั่นแน่
นั่นแหละครับนี่ยังไม่ระบุชัดออกมาว่าจะเป็นใคร
ยังไม่รู้เลยอ๋อ อ๋อ
ต้องติดตามนะครับเป็นผู้ป่วย 2กลุ่มด้วยกันก็คือว่ากลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่ำตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็เช่นเดียวกันเป็นกลุ่มที่ 4ที่ต้องเนี่ยยืนยันออกมานะครับว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างต้นตอของเชื้อโรคมาอยู่ที่ไหนอย่างไรอยู่ระหว่างการสอบสวนเช่นเดียวกันครับ
อืม อืม อืมค่ะแหมจะเกิดเวลาไหนไม่เกิดนะมาเกิดเอาตอนที่กำลังจะขึ้นสู่เทศกาลปีใหม่เตรียมจะเฉลิมฉลอง
ครับ ปีใหม่ต้องปิ้งต้องย่างกุ้งหอยปูปลา
โอ้โห เจบไม่ใช่จบเคสของท่าขี้เหล็กไปแล้วเนี่ยนึกว่าจะสบายใจเที่ยวปีใหม่กันได้แล้วอ่ะมาเกิดเคสนี้เข้ามาอีกแล้วจะสบายใจในการท่องเที่ยวกันได้อย่างไรสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่สำคัญคือนี่เป็นการติดเชื้อภายในประเทศด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกแล้วนะคะได้สั่งการลงไปแล้วว่าจะต้องปิดเคสนี้ให้ได้ภายในสัปดาห์นี้เพราะว่ามันเหลืออีก2สัปดาห์ที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ละเพราะฉะนั้นถ้าปิดได้ภายในสัปดาห์นี้
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนก็จะได้คลายความกังวลใจและก็จะได้ท่องเที่ยวในเทศกาลปีใหม่กันได้อย่างสบายใจคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็บอกว่าตอนนี้ขยายผลกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะผู้สัมผัสสูงผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเอามาตรวจให้หมดซึ่งมันอาจจะมีเป็นจำนวนถึงหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะบอกโอ้โหและเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันหลุดรอดมาได้อย่างไรบอกว่าก็มันก็ยากเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของการหลุดรอดมั้งแต่มันเป็นเรื่องของการไปสัมผัสแรงงานต่างด้าวที่มาทำประมงอยู่ในพื้นที่บางทีเนี่ยเข้าออกเราก็นึกว่าเขาสามารถที่จะไม่
ครับ ครับ ครับ
พิสูจน์ตัวเองได้แล้วนะคะจากการกักตัว 14 วันว่าไม่ติดเชื้อแต่ว่ามันก็ยังหลุดรอดไปได้นะคะแต่ก็มั่นใจว่า
ครับ
จะสามารถควบคุมได้และได้กำชับให้อธิบดีกรมควบคุมโรคไปแล้วนะคะว่าต้องปิดเคสนี้ให้ได้ภายใน1 สัปดาห์ค่ะรอดูนะคะแล้วก็มั่นใจว่าเจ้าที่สาธารณสุขของเรานั้นเก่งนะก็ต้องเอาอยู่อย่างแน่นอนเลยนะคะให้กำลังใจกับทุกท่านนะคะทำงานกันหนักค่ะ
โอ้ เท่า ใช่ ครับ ครับเข้มแข็งอยู่แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องปั่นกันตนเองนี่นะวันนี้เท่าที่ทราบข่าวที่จังหวัดสมุทรสาครใครก็แล้วแต่นะครับที่โผล่เข้าไปไม่สวมแมสเนี่ยนะจะถูกดำเนินคดีด้วยปรับจะแรงด้วยตลาดนี่คุณ
ค่ะ
20,000 บาทว่าอย่างนั้นนี่นะ
โอ้โห เขาปิดตลาดไปแล้วเนาะ
ไม่งั้นไม่ได้นะครับเอาเชื้อกลับเข้ามายกตัวอย่างก็ได้นะครับคนที่จากมันกลับมาจากแม่ไงท่าขี้เหล็กนะครับจะต้องถูกลงโทษนี่ก็คือว่าปรับ
แต่ควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะ 3ข้อหา
กี่คนแล้วนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะถ้ารู้ว่ามาจากใครจะต้องถูกดำเนินคดีครับ
ค่ะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง